Bangkok Thailand ผักฟ้าประทาน น้องฟ้าเก็บมาให้นะคะ ผักบุ้งแดงกับยอดมะรุม เดี๋ยวเอามาต้ม ยอดมะรุมนี่สรรพคุณยอดเยี่ยมมากๆเลย จะทำแบบหมูทอดกระเทียมนะคะ แต่เราจะใช้เครื่องในเป็ดต้มของเราที่มี ต้มแล้วอย่างดี เอามาทอดอีก เดี๋ยวปรุงรส ก็เอาน้ำมันออกบางส่วน แล้วก็เติมไอ้ปรุงรสเข้าไป ก็มีน้ำตาลทราย น้ำมันหอย รสดีนิดนึง ซอสฝาเขียว พริกไทย บอกครบยังนี่ ถ้าลืมเดี๋ยวบอกตอนกินเด้อ ว้าว อร่อยมากๆ คือทำแบบอะไรอะ หมูทอดกระเทียมอย่างนั้นน่ะ อันนี้เป็นกับแกล้มได้นะคะ สำหรับท่านที่ดื่ม ตอนนี้ดื่มกาแฟดำ ชอบกินข้าวเหนียว ไปแล้วก็จะกินกับข้าวเหนียวนี่แหละ พริกไทยใส่ไปแล้วนะ แต่อันนี้กระเทียมทอดนี่ก็เหมือนประดับให้มันน่ากินอ่ะ เออ จริงๆก็ใส่ไปแล้วด้วยนะ ตอนที่ผัดผสมกันอ่ะ นี่เพื่อความน่ากินยิ่งขึ้นไง เออ เรามีหน้าที่ยั่วใช่ไหม ทำอาหารกินยั่วเนี่ย เอ้ย ของราคาบ่แพง เขาก็เฮ็ดให้มันแพงตัวพี่น้องเนาะนี่ แซ่บแซ่บนี่เฮ็ดซ้ำสองอะเด้นี่ ช่วงนี้มีอะไรก็กินไปพี่น้อง ต้องร้องเพลง สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม น้ำพริกปลาทู ผักบุ้งแดงจ้า Join lunch with me, everyone. มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ปาริดาก็กินง่ายอยู่ง่ายนี่แหละ ว่าแต่อีหยังอันบ่แพงหาง่าย <laughs> กินมันอันนั้นแหละพี่น้อง <laughs> เครื่องในเป็ดนี่บ่แพงเด้นี่ มันอาจจะแล้วแต่หม่องเนาะ โลตัสนี่บ่แพงจ้ะ ซูมเก็บภาพไว้พี่น้อง ซูมเก็บภาพไว้ มากินข้าวกับปาริดาจ้ะ จักจิกินมือกินช้อนกินบ่วงได้ป่ะนี่ นี่ไปหาซื้อข้าวเหนียว แต่ว่าเขาไม่มาขายวันนี้ อีกเจ้าหนึ่งขี้เกียจเดินไป ผักวิเศษ น้ำพริกปลาทูนัวแล้ว โอ้ หยุดไม่ได้เลยน้ำพริกนี่ แตะแล้วปุ๊บนี่ ยาวเลย ยาวเลยพี่น้อง หยุดบ่ได้ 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 ของอร่อย หอมหอมพี่น้อง นี่กึ๋นพี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้อง ให้ปาลิดาลาไปก่อนนะพี่น้อง จะรีบสวบรีบกิน บ่ไหวแล้ว สิม้วนผักด้วยพี่น้อง สิม้วนเอาม้วนเอาให้หมดนี่แหละผักบุ้งนี่ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมชม เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ทำกินเด้อ ทำคล้ายๆ แอนหมูทอดกระเทียมนั่นแหละ นั่นน่ะ แต่อันนี้เป็นเครื่องในเป็ดที่เรามีอยู่เนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, my friend. Really yummy, huh? Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.